หิมะ หิมะตกเมื่อวานกับวันนี้ค่ะ ขาวไปหมดเลย สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้Thitaมาทักทายเพื่อนๆค่ะ มารายงาน และจะมาเล่าว่า ตอนที่เป็นโควิด ตอนแรกThitaอัปเดตไปได้วันเดียวนะคะ แล้วก็ไม่ไหวค่ะ <laughs> น็อก วันที่หลังจากวันอัปเดตก็ยังไม่มีอาการอะไรมากนะคะ แต่สองวันถัดไปไข้ขึ้นสูงเลยค่ะ สามเก้า เป็นอยู่สามวันค่ะ แล้วก็ปวดตัวปวดแบบ ร้าวกระดูกแทบแตกนอนไม่ได้ แล้วก็ปวดมาก Thitaจะปวดมากช่วงหลังนะคะ นอนก็ตื่นทุกห้านาที แล้วก็ลุกขึ้นมา คอนี่เขาบอกให้ดื่มน้ำเยอะๆ ถึงไม่บอกก็ดื่มเยอะค่ะ เพราะว่า พอเป็นโควิดแล้วคอจะแห้งมากเลยค่ะ แบบร้อนเผาแล้วก็แห้ง ตื่นทุกครั้งThitaก็จะดื่มน้ำ แล้วว่าคืนนึง ก็ประมาณเอ็นเหยือกแบบ คืนนึงประมาณหนึ่งเหยือกเลยค่ะ ดื่ม ดื่มทีละแก้ว ทีละแก้ว แล้วคืนนึงThitaตื่นไม่รู้กี่รอบค่ะ นอนไม่ได้เลยค่ะ พอสามวันผ่านไป อาการปวดหัวตามมาค่ะ แล้วก็คลื่นไส้ แล้วก็กินอะไรไม่ได้ ก็กินได้แต่ส้มค่ะ ส้มลูกเล็กๆของที่เนี่ยค่ะ กินได้ทีละลูกนะคะ แล้วก็กินข้าวใส่น้ำร้อน แล้วก็หมูหยอง กินได้ทีละนิด แต่ว่า หิวก็กินบ่อยค่ะ แต่ว่ากินได้นิดเดียว แล้วก็ผักกาดดองกระป๋องตานกพิราบ สองอย่างนี่แหละค่ะ ที่Thitaกินสลับกัน ก็ ผ่านมาได้ โรคนี้จริงๆมันไม่น่ากลัวนะคะ แต่ว่าร่างกายคนเราทุกคนน่ะ มันไม่เหมือนกัน บางคนเป็นอาทิตย์เดียวหายแข็งแรง บางคนเป็นสามอาทิตย์ยังไม่หาย Thitaใช้เวลารวมๆทั้งหมดก็สี่อาทิตย์ สามอาทิตย์ผ่านไปนะคะThitaรู้สึกว่าแข็งแรงแล้ว ไม่มีอาการอะไรใดๆเลยค่ะ ก็กลับไปทำงานวันอังคารที่แล้ว พอกลับไปทำงานเช้าอีกวันหนึ่งเลิกงานมาทำแค่บ่ายโมงถึงบ่ายโมงครึ่ง เลิกงานมา Thita ก็ไปซื้อกับข้าวกับลูกไป นั่งรถไปยี่สิบกว่าโลไปซื้อกับข้าวกัน ก็ไม่มีอะไรนะคะ เสร็จแล้วพอเช้าก็เตรียมตัวห่อข้าวห่อปลาเรียบร้อย แต่ว่าตอนตื่น Thita ปวดหัวมากเลยค่ะ ก็คิดว่าเออ Thita Thita จะปวดหัวประจำแล้วก็เดี๋ยวก็คงหาย กินกาแฟกินอาหารเช้าแล้วก็คงหายคงไปทำงานแล้วก็คงไม่มีอะไร สรุปว่าไปไปแปรงฟันยิ่งปวดหนัก แล้วก็ไปวัดไข้ไข้ขึ้นอีกค่ะ ก็เลยได้ต้องหยุดอีกอาทิตย์หนึ่ง รวมๆแล้วก็สี่อาทิตย์ค่ะ แต่ทุกวันนี้ มันก็ยังไม่ไม่ถึงกับร้อยเปอร์เซ็นต์ยังมีอาการหนาวหนาวร้อนร้อนๆพอช่วงเย็นๆก็จะรู้สึกว่าครั่นเนื้อครั่นตัวทุกเย็นเลยค่ะ แต่วันนี้ Thita ก็จะไปทำงานอีก แต่ว่า Thita ก็เริ่มออกกำลังกายแล้วค่ะ พยายามออกกำลังกายเพื่อให้ระบบข้างในหัวใจปอดมันเต้น ตุบตับตุบตับ ให้มันเต้นสูบฉีดค่ะ เราจะได้ มีแรง แล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาใหม่ค่ะ ตอนนี้วัคซีนเขาก็จะเริ่มทยอยฉีดให้ ผู้คนในสวีเดนแล้วนะคะ เขาเริ่มฉีดให้คนแก่ไปบ้างแล้ว แต่ว่าเขาก็ กลับไปกลับมาเหมือนกันค่ะ จะฉีดให้พนักงานเกี่ยวกับในด้าน การรักษาก่อน เพราะว่า พนักงานบุคลากรสำคัญ ถ้าไม่มีบุคลากรหรือบุคลากรไม่แข็งแรง เอาเชื้อไปติดคนแก่ เอาเชื้อไปติดผู้ป่วยคนไข้ ก็ทำให้ป่วยกันไปอีก ก็ยังตกลงกันไม่แน่นอนค่ะ ก็ได้แต่รอนะคะ ก็ สามสี่อาทิตย์เต็มค่ะ ที่ Thita หยุดงาน แต่ทางสวีเดนเขาก็จะ ให้สวัสดิการ มีประกันสังคมให้ ยี่สิบ กว่าวันประมาณนี้นะคะ ถ้าเลย ยี่สิบ กว่าวันก็ต้องเอาใบ รับรองแพทย์ โทรไปหาแพทย์แล้วก็ขอใบรับรอง ก็ มา บอกว่าเออ Thita หายดีแล้วนะคะ แล้วก็จะกลับมาทำคลิปแล้วก็ลงคลิป คลิปที่ลงไปเมื่อสองวันก่อนคือคลิปที่อัดไว้นานแล้วค่ะ ไม่ใช่คลิปใหม่ เป็นคลิปของหน้าร้อนปีที่แล้วกับคลิปตอนที่ ยังไม่ป่วยค่ะ แล้ว Thita ยังไม่มีเวลาตัด ก็ลงทยอยลงคลิปเก่าไปก่อนค่ะ วันนี้ ขอบคุณขอบคุณทุกๆกำลังใจสำหรับเพื่อนๆที่ให้มา ขอบคุณกำลังใจจากทางบ้าน ขอบคุณกำลังใจเพื่อนๆที่อยู่ที่สวีเดน ทุกคนน่ารัก ทุกคนเป็นห่วง Thita ไม่มีอะไรจะให้นอกจากกำลังใจให้ทุกๆคนและคำอวยพร ให้เพื่อนๆมีความสุขและปราศจากโรคภัยทั้งหลายแหล่นะคะ นี่นะคะชุด อันกันโควิด แล้วเราก็ใส่ถุงมือ เวลาเราจะเข้าไปหา ทุกห้อง คนชราทุกห้อง เราต้อง ใส่ พลาสติก กันเปื้อน ก็จะมีอุปกรณ์ อันนี้เป็นที่ปิดปาก น้ำยาฆ่าเชื้อ น้ำยาเช็ดมือ อันนี้เป็นน้ำยาฆ่าเชื้อ อันนี้เป็นแอลกอฮอล์เช็ดมือ ที่ปิดปาก ถุงมือ อันนี้ผ้ากันเปื้อน เราก็จะใส่เตรียมพร้อมก่อนเข้าไปตะ ไปช่วยเหลือคนชราในห้อง ก่อนใส่เราก็ต้อง ฆ่าเชื้อ ด้วยแอลกอฮอล์ที่มือก่อน พอออกจากห้อง เราก็เอามาทิ้ง แล้วเราก็ฆ่าเชื้อที่มืออีก แล้วก็ต้องทำความสะอาด ที่ หน้ากากเราทุกครั้งเวลาออกจากห้อง ด้วยตัวนี้ นี่นะคะ ชุดก็แบบนี้ และอันนี้ก็เป็นแขนยาวสวมทับไปอีกที สีสวมทับเป็นแขนยาวอย่างนี้เลยค่ะ ปิดหมด นี่แหละค่ะ อยู่ที่นี่ตอนนี้ลำบาก ขอเพื่อนๆดูแลสุขภาพนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชม บ๊ายบายค่ะ สู้ๆค่ะ ทุกคน เราต้องรอดด้วยกันนะคะ